เอเซ่กับโอลิเซ่อดีตเพื่อนร่วมทีมจากคริสตัลพาเลซที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงและขึ้นเป็นตัวเด่นของทั้งอาร์เซนอลและบาเยิร์นมิวนิกที่สำคัญเนี่ยพวกเขากำลังจะเจอกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้ค่ะ แต่กว่าจะถึงจุดนี้ได้เนี่ยเส้นทางของพวกเขาก็ไม่ได้สวยงามนะคะโอลิเซ่เคยโดนหลายอะคาเดมี่ปฏิเสธ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปแจ้งเกิดได้ที่เรดดิ้งค่ะ จนคว้ารางวัลนักเตะแห่งปีของ อี เอฟ แอล แล้วคริสตัลพาเลซก็ซื้อมาเพราะว่าเห็นแววตั้งแต่เด็ก ส่วนเอเซ่นะคะก็โดนปล่อยตัวมาหลายสโมสรเหมือนกัน แต่ไปแจ้งเกิดกับ คิว พี อาร์ ค่ะ ยิง สิบสี่ ลูกในซีซั่นเดียวก่อนจะย้ายไปคริสตัลพาเลซแล้วก็กลายเป็นตัวแบกทีมแทบจะทันทีเลยสองคนนี้เนี่ยขึ้นมาจากลีกรองเหมือนกัน โตมาพร้อมกัน แล้วก็เคยช่วยกันลุยให้คริสตัลพาเลซจนถึงวันที่ทีมใหญ่เนี่ยเริ่มจะทนไม่ไหวค่ะ บาเยิร์นคว้าตัวโอลิเซ่ไปก่อน ส่วนเอเซ่เนี่ยก็พาคริสตัลพาเลซได้แชมป์ เอฟ เอ คัพครั้งแรก ยิงประตูชัยในนัดชิงด้วย หลังจากนั้นก็ย้ายมาอาร์เซนอลค่ะ และในปัจจุบันทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นตัวหลักของทั้งสองทีมที่อยู่หัวตารางตอนนี้ค่ะ โอลิเซ่เนี่ยแทบจะขึ้นแท่นเป็นจอมแอสซิสต์ไปแล้ว ประสานงานกับแฮร์รี่เคนโหเข้าขาสุดๆ ส่วนเอเซ่เองก็ยิง สาม เกมติดให้ทีมชาติอังกฤษนะคะ ฟอร์มร้อนแรง และในสโมสรกับอาร์เซนอลเพิ่งสร้างตำนานเป็นคนแรกที่ยิงแฮตทริกในเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ ก็จากผู้เล่นที่โตมาจากฟุตบอลลีกล่างนะคะ สู่ สอง สตาร์ของทีมที่ฟอร์มร้อนแรงทั้งคู่ คืนนี้ตีสามมารอลุ้นกันค่ะว่า สอง คนนี้เนี่ย ใครจะโชว์ฟอร์มร้อนแรงให้แฟนบอลได้เห็นกันอีก